สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามานมัสการที่ชายทะเลนะคะ วันนี้อาจารย์นิรันดร์มาด้วยค่ะ จะมีการรับบัพติศมา เราเลยถือโอกาสมานมัสการที่ชายทะเลนะคะ นี่หาดแสงจันทร์ค่ะ จะหมุนรอบให้ดูนะคะว่าเราอยู่ตรงไหน ข้างบนนี้เป็นถนนเลียบชายหาด ต้นสนเราอยู่ใต้ต้นสน ตรงนี้เป็นกลุ่มที่กำลังเตรียมเสบียงอาหารนะจ๊ะ เดี๋ยวเรารับประทานไฟจิตวิญญาณเสร็จแล้วเราก็จะรับประทานไฟร่างกายคืออาหารเรานี่แหละ อาหารเราก็จะมีส้มตำไก่ย่าง ข้าวเหนียว นี่เด็กๆ ไม่ไม่ไม่โยนทรายกันนะนาเต้นาโต้กับเควิน เควินเควินออกมาเดี๋ยวนาโต้เอาทรายเข้าตานะ วันนี้คนสวยมาด้วย
อย่าไปเล่นทรายนะ
กำลังแกะ
แม่ดูทีวีดิ คนได้ฟังจริงๆเล่นเบาๆลูกอย่าอย่ายกสูงยกสูงแล้วทรายฟิว
อาจารย์มดดีขึ้นแล้ว ดีใจมากที่วันนี้มากับเราได้ด้วย